ปลาน้ำโขงครับทั้งปลาโจกปลายอนพี่น้องปลาแซ่บครับร้านนี้ครับ ปลาในใหญ่แม่ไข่ครับ ตัวพวกใหญ่เลยครับพี่น้อง
คอยกับมันนั่งมาหน่าย คนเฮาเนาะ
มักแต่ปลายอนแหละครับพี่น้องมันทอดปิ้งกินแซ่บครับปลายอนนะ
กานี่กาสองได้จีนี่
อันนี้กับปลาแซ่บพี่น้องปลาก้อยกินแซ่บปลาสะอีครับมีขายที่ตลาดสวรรค์ชัยครับ
น้อยหมดเลย โจกอ่ะ
ปลาหากินยากพี่น้องปลาสะอีนะเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้ของดิดครับพี่น้องกระติบข้าว กระติบข้าวหัวหนึ่งข้าวที่สวนเขต อย่างที่ใครจะได้ไหมคะชินานี่งามเนาะ30,000 กีบเนาะโอ้โดย เอาปลาส้มไปกิน
สาธุขอบมกขอบใจหลายๆเถิดอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
ขับมีสู้หลายๆ
พวกผักสดหลายแห้งพี่น้องมากล้วยกันแห้งหลายครับ มันใจเหลือง ซอยขายอาหารซุปครับพวกปิ้งพวกย่างครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มเจียวครับร้านนี้ครับ บรรยากาศอาหารคักขนาดเลยพี่น้องไข่ต้มก็มีเด้อครับร้านนี้นะนี่
โดยสดๆใหม่ๆเลย
โดยเจียวพักหน่อไม้เนาะไหมคะเนาะ
โดย เลือกเลยสด
ย่างจากซี่ขายยังไงไหมคะสินะ
อันนี้2 มัด 5
แล้วข้าวเหนียวดิ
4 อย่าง 10ข้าวเหนียวห่อ 5,000
ข้าวเหนียว 5,000 กีบเนาะ
โดย
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้วก็ แล้วเจียวดีไหมคะ
อันนี้ 5,000อันนี้ 10,000เฮ็ดเฟืองอันนี้มักเด่น
อ๋อเห็ดเพืองกับมังเล็บเนาะเอาเห็ดเพืองอันหนึ่ง
โดย
แล้วก็เอาหน่อไม้เด้อชุดหนึ่งอันนี้ขายยังไงนะอันนี้
2 อัน 5
เลือกเอาได้บ่หรือว่าอ๋อรวม2
รวมได้
อัน 5,000 กีบเนาะ
โดย
เอาหน่อไม้ อันนี้เอานี่ มันอย่างก็มังน้ำเนาะ
มักน้ำ
เอา
ตัวนี้เอาบอ
แค่นี้ละ
พอไหนวะ
เอาก็ได้เอาก็ได้
โดยให้เป็น4 มัดเลย
อ๋อโดยขอบใจเด้อ
ย่างอีกมัดหนึ่ง
โอ้ เอานี่ดีกว่าเอานี่มักน้ำนี่ดีกว่าโดย
อันนี้แถม
ขอบใจเด้ออู้ไปค่าแทนพร้อมพี่น้อง แล้วไข่เด้อขายยังไงอันนี้
3 หน่วย 10
3 หน่วย 10,000 กีบ
โดย
อันนี้ปิ้งยังอันนี้
อันนี้หมูแดดเดียว
หมูเดือดเดียวขายยังไงอันนี้
10,000 กีบ
เอาพวกหนึ่งไหมคะ นี่เด้อไล่เงินเลยเด้อ อาหารเช้าครับพี่น้องเมนูง่ายๆครับเมนูอาหารลาวเจียว แล้วก็หน่อไม้ต้มครับพี่น้องของแซ่บอาหาร ในตลาดเช้าสวรรค์ชัยครับพี่น้องเพิ่นกำลังปิ้งขายพี่น้อง ขายปิ้งซีนหมูนะ
แจว ข้าวหา พอดี35ไข่เอาเนาะ
โดย เมนูเจียววันนี้ครับกินกับผักลวกครับ
ขอบใจได้ละ
โดย
ไปใหม่แซ่บ
หอมหอมพี่น้องครับปิ้งซีนหมูครับหมูแดดเดียวครับ
โดย 3หน่วย 10ตัวนี้ตุ่ม
ร้านนี้มักสุดแล้วครับพี่น้องมันจะมีพวกเจียวพวก
เขาเด็ก
ผักลวกกินนะครับแซ่บพี่น้อง
ออนเส้นไข่ออนเส้นเลยเนี่ย
กระปุ้นเส้นใหญ่เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่
งามพี่น้องขาวน่าเลยครับเมนูอาหารเช้าในตลาดครับพวกเฟอข้าวเปียกครับ
เอาอย่างวะ
อันนี้อาหารตามสั่งเนาะอ๋อโดย แม่ค้าอันนี้ขนมยังแม่ค้าอันนี้
อันนั้นเป็นขนมปักหม้อจ้า
ขนมปากหม้อเนาะอันนี้ขายที่ไหนนี่นะ
แพ็ค5,000อ้าย
5,000 กีบต่อชุดหนึ่งเนาะ
โดย
เอาชุดหนึ่งเลยไหมคะเด้อ
โดยแบบนี้เด้อ
5,000 กีบโอ้โดยได้
จ้า
5,000 กีบต่อชุดหนึ่งครับพี่น้อง
โดย
พอดีอาหารเช้าของพี่น้อง ขายที่เลยไหมคะเนาะ
โดยขายส่งให้เพิ่นไปขายต่ออีกตัวหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือ ให้เพื่อนไปลอกขายสิเนาะอ๋อโดย
แม่น นั่นแหละ
ขนมปากหม้อครับพี่น้อง เมนูข้าวเปียกเส้น
ปลาเบียกเซนกับปลา
อ๋อโดยข้าวเปียกเส้นโดย
นี่หนึ่งปลาเบียกเข้ากับเครื่องในหมู
อ๋อโดย
อังกี้ Dạ chào. ดาวเสื้องอ่ะ
เมนูอาหารครับพี่น้อง นี่ก็เป็นร้านแซ่บเจ้าเก่าขายอยู่กลางตลาดเช้าเลยครับพี่น้องพวกข้าวเปียกมีทั้งเส้นน้อยเส้นใหญ่ครับร้านนี้ครับพี่น้องลูกค้าแน่นร้านเลยครับนั่งกินอยู่หน้าร้านเลยพี่น้อง บรรยากาศครับ ข้าวเปียกไก่ร้านแซ่บร้านเด็ดพี่น้องครับลูกค้าแน่นร้านเลยร้านนี้นะพี่น้อง โอ้พี่น้องเต็มหม้อเลยครับ วันนี้เราได้อาหารเช้าเลยครับพวกเมนูข้าวเหนียวปิ้งซีนแล้วก็ หน่อไม้พี่น้องครับหน่อไม้ลวกนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศวิถีชาวลาวพี่น้องครับมากินอาหารเช้าในตลาดครับ ข้าวสารเพิ่นขายอยู่ที่โลละ20,000 กีบต่อโลหนึ่งพี่น้อง 20,000 22,000ข้าวเหนียวขายอยู่ที่โลละ
เอาแล้ว
14,000 กีบครับข้าวปลายข้าว เกลือไก่ครับพี่น้องอันนี้นะ โอ้มันนี้บางๆสินค้าบ่ค่อยหลายครับ น่าจะเป็นเพราะว่าบางจุดนี้ฝนตกครับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็เดินทางมาบ่ได้นะ เข้าสะหวันนะเขตครับตลาดสวรรค์ชัยครับเต็มไปด้วยอาหารพื้นบ้านของชาวลาวแขวงสะหวันนะเขตทั้งเป็ดทั้งไก่แล้วก็พวกอาหารกินสุกจะเป็นพวกไส้กรอกแล้วก็มั่มพี่น้องครับตลาดนี้นะนี่ ครับ ของกินอาหารพื้นบ้านครับ
ชื่อเพียงจอยในลูกเอ้ย
จะใครซื้ออย่างซอยซื้อซอย
ชื่อยังก็ชื่อลูก
ใครบ่ซื้อยามันแตกมันไปไกล
ใช่แตะให้เด้อ
<laughs> โอ้ใส่แต่ให้ใส่แพงค่ะเนาะ
แม่นแม่น ซื้อนังเค็ม
นางยังอันนี้นางงัววะ
หนังงัวทอดทอดอันนั้น10,000
อันนี้ขายได้นี่นะ 10,000 กีบเนาะอันนี้เนาะอ๋อโดย 10,000 กีบพี่น้อง จะเอาซื้อซอยสองพวงเอาตัวนี้
เอาเท่าใด เอาจัก
ใครบ่เอายามันแตก
ใส่
เอาหนัง
อันนั้นให้
ค่อยไปไกล
ใส่แป้งให้เด้อ
หาแม่ค้าเงิน โอ้ข้าวสารพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะงามครับ ครับพี่น้องครับร้านขายข้าวครับข้าวสาร อยู่ในตลาดสวรรค์ชัยครับพี่น้อง ก็จะขายทั้งข้าวสารแล้วก็ขายไข่เป็ดไข่ไก่ครับ ทั้งปลาตองปลาใน ปลาบึกครับพี่น้องปลาเนื้ออ่อนนะ
มันก็ราคาหนึ่งไหมไก่ใหญ่เนี่ยนี่มันไก่โล
ปลานิลครับ โอ้หลายแห่งครับพี่น้องปลานะ ตัวใหญ่ครับ อันนี้ซีดแบ้ได้ไหมคะเนาะอ๋อตัวใหญ่พี่น้องแบ้นะ
แม่น อันน่ะเป็ดอันนี้ไก่
แบ้หรือแพะพี่น้องแบ้เรียกกันว่าแพะครับอันนี้เป็ดพี่น้องเป็ด ทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ ปิ้งแบ้
ไก่ไก่ ไก่จ้า ไก่ ไก่จ้า มะม่วง10 โลไก่
สบายดี สาวสวยขายผักครับกะหล่ำขายอย่างไรไหมคะ
ถุงสาวคัน
ถุง 3,000 กีบเนาะโอ้
ชื่อสวยแน่
ถุงละ3,000 กีบเนาะ ซื้อซอยถุงหนึ่งไหมคะ นี่ครับอันนี้ลูกสาวจะบ่
น้อง
น้องเนาะงานสองคนเลยเนาะไหมคะเนาะ มาขายชุดเศร้าเลยบ่
แม่
ไหมคะซื้อยังครับ
แอนนา
นาแอนนาเนาะอันนี้ดิซื้อยัง
พลอย
พลอยสาวพลอยโซนเขตเนาะงามสุดในตลาดเนาะ <laughs> ได้จักโลไหมคะ3,000 3 โลขายแต่กระลำนี่วะอื่นบ่ขายวะ โอ้ไม่มันเลยเนาะพี่น้องสตรอเบอรี่
รอยังแต่เช้าที
ผักกาดขาวพี่น้อง ไก่สดครับไก่บ้าน อันนี้ผักหวานป่าพี่น้องดอกกระเจียวนี่บ่มีเนาะแม่ค้าเนาะดอกกระเจียวเนาะ หน่อไม้เลี้ยงน้องครับแล้วก็พวก เห็ดปลาเพาะครับ โอ้หลายแห่งพี่น้องอาหาร สะออนของกินครับ
พาในนั้นนี่นะ พาขายให้หน่อยนะ
โอ้พี่น้องแม่ค้านี่ขนมยาแม่ค้าอีนาย
เออขนมถั่วแปบให้
อ๋อส่งถั่วแปบเนาะอันนี้
เจ้า
นี่พี่น้องครับ
กินละกาข่อยก็มักเจ้าแล้วแหละ
พูดแล้วบอกกินแล้วจะมาค่อย <laughs> พี่น้องครับคักขนาดอาหารการกินนะครับ มักลายพี่น้องอาหาร พวกข้าวกำหนึ่งนะครับ ขนมข้าวแปบครับ ไข่บนแดงบ่ค่อยมีครับมีกับบกีฬาฐานะพี่น้อง พอดีก้อยเลยครับไข่บนแดง ปลาลูกปลาคอ ส้มเขียวหวานครับ โลละ3,000 กีบโลละ15,000 กีบมีสองราคา นี่คือแหล่งหากินอาหารพื้นบ้านขนาดใหญ่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารครับตอนเช้ามายังตลาดสวรรค์ชัยตอนแรงไปตลาดสามัคคีไซใหญ่ประเภทกันเลยครับ